เรื่องจริงที่คุณไม่รู้เกี่ยวกับแคลเซียม ทำไมคุณถึงเป็นความดันโลหิตสูง คุณได้แคลเซียมไม่พอในแต่ละวัน สุดท้ายหัวใจต้องปรับตัว และผนังหลอดเลือดคุณมีการตีบแข็ง เกิดอนุมูลอิสระ ทำไมคุณนอนไม่หลับ เป็นตะคริว มีอาการปวด เรื้อรัง ฟันหายไป ปวดกระดูก ข้อเข่าเสื่อม คุณขาดสารอาหารนะคะ การที่คุณได้แคลเซียมคาร์บอเนต แคลเซียมซิเตรต หรือได้แคลเซียมที่คุณหมอจ่ายมาให้ ประสิทธิภาพในการดูดซึมแค่ สิบห้า หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ฮงรับไม่ได้ที่คุณแม่ได้ยากลุ่มนั้น และทำให้เป็นนิ่วที่ไต ร่วมกับปัญหาของการดูดซึมแคลเซียม คือคุณแม่เป็นไทรอยด์ พยาบาลออกตามหาสารอาหารดีๆ เพราะไม่อยากให้แม่ต้องไปสลายนิ่ว หรือต้องผ่าตัดนิ่วที่